รหัสของเจ้านาย มาดูกัน เดี๋ยวแอคชื่อคนที่ชื่อว่าก่อน เดี๋ยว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  คอยดูเลย ผมสุ่มได้ผลอะไร อีฮิ อาชาชาเดวีเดปาริไปชาไปชาไป คอยดูของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ นี่ มีเป้ามีเป้ามีเป้า มีเป้า กดไลค์นะทุกคน กดไลค์อ่ะ เข้าใจไหมอ่ะกดไลค์ อืมรหัสผมเป็นยังไง เดี๋ยว เก็บทันที ผมวางไว้แถวนี้นะครับใครอยากได้มาเอาเลย บายบาย โอ้ยบอสยังไม่เกิดอีก เร็วๆเถอะ แค่นี้แหละค่อย